สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 5 มา 1 ตัว 2 3 เลข 5 ตัว 5 9 3 2 7 เลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 1 7 0 5 3 2 9 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 3 1 5 1 7 1 9 1 0 2 3 2 5 2 7 2 9 2 0 3 5 3 7 3 9 3 0 5 7 5 9 5 0 7 9 7 0 9 0 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคเทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 1 2 5 0 เทียบชนกับเลขเด่นเดลินิวมีตัวเลขชนกัน 5 ตัวคือ 1 2 3 5 9 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 1 0 1 3 5 0 5 3 เทียบชนกับเลขเด่นมหาทักษา มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 1 3 9 0 เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุด 2 ตัว 5 3 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 2 5 7 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 1 0 1 2 1 3 1 7 5 0 5 2 5 3 5 7 9 0 9 2 9 3 9 7 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด3ตัว 231 230 325 329 322 233 ชุด2ตัว 31 30 35 39 21 20 25 29 เทียบชนกับเลข8ทิศ ชนกับชุด2ตัว 92 90 93 91 17 15 19
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ